สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับชวนมาชมในส่วนของ Mitsubishi Lancer นะครับปี 2010 เครื่อง 1.6 ออโต้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Central Lock Airbag นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2010 ราคาที่เปิดมาก็คือ 145,000 บาท ถามว่าทำไมแพง ถามว่าทำไมราคาสูง เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2010 ครับ เมื่อเทียบกับค่ายรุ่นเดียวกันนี่ก็น่าจะเป็นประมาณสักห่างกันเป็นเกือบแสนนั่นแหละครับ ลองมาชมนะครับ คันนี้เป็น CNG จากโรงงานเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ขับรอๆอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจจริงๆ ถ้ายังมีเครดิตดีหรือยังไม่อยากใช้เงินก้อน ก็สามารถผ่อนได้นะครับ คันนี้ไปทดลองดูไปทดสอบขับดูนะครับ แล้วเจรจาดูนะครับว่าลดให้ได้เท่าไหร่ ถ้าผ่อนแพงไหม ก็ลองพิจารณาดูตามกำลังดูตามความเหมาะสมเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจจริงๆ คันนี้ก็อยากจะนำเสนอไว้นะครับ เพราะว่ารถสดมากๆ แล้วสภาพรถก็พร้อมใช้งานอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับราคาค่ายอื่นๆ รุ่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าถูกแต่ว่าการใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมให้ข้อมูลได้ประมาณนี้เลย เอาเป็นว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อึดทนถึกเช่นเดิมนะครับ ติด CNG นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้น้ำมันล้วนเป็นปกติก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ สบายๆ รุ่นนี้ไม่กินน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเหยียบนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยก็ต้องไปทดลองขับครับ อย่างบอกเลยว่ารถยังสวยอยู่ครับ เนียนทุกจุด น็อตแทบไม่ได้ขยับเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจติดต่อไปเลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพนี่แหละ สำหรับคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในส่วนของ Cedia Club Thailand หรือ Lancer Club Thailand นั่นแหละครับ แล้วก็ใน YouTube ก็จะมีข้อมูลมาแบ่งปันนะครับ อะไหล่นี่ไม่ต้องกลัวครับ มีเยอะมากๆ แล้วก็ไม่แพงซะด้วยนะครับ การดูแลรักษาก็ไม่จุกจิกนะครับ ต้นทุนดูแลก็ไม่แพงนะครับ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับ 87,000 กว่ากิโลนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปชมไปทดลองขับไปเจรจาดูนะครับสำหรับผมก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้พี่น้องได้เจอรถที่ดีเอาไปใช้งานนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาและก็เหมาะสมกับสภาพและก็ปีของรถนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆ น่าไปทดลองขับดูนะครับ สภาพแบบนี้สวยงามใช้ได้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ต่อให้เป็น CNG ก็ตามนะครับ มีศูนย์รองรับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าติดมาจากศูนย์เลยทีเดียวใน Mitsubishi นะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบต้องไปชมทดลองขับนะครับ ขอบคุณครับ